สบายดีจ้าพี่น้องทุกคน อากาศร้อนแห้งหลายพี่น้อง หมู่ละความดันขึ้นแม่น้อยละความดันหลุด เมื่อคืนนี่บ่ได้พักผ่อนเมื่อยแล้วก็หากะหายไข้เนาะพี่น้องเนาะลุกขึ้นมาเลยวินหัว รู้สึกว่าวินวินเมื่อยวินวินหยังนะเลยให้พอวันนั่นวัดความดันให้เนาะว่า มันขึ้นหรือมันลงพอวันเลยวัดเบิ่งบัดนี้ฮะความดันหลุดพี่น้อง หมู่บัดความดันขึ้นแม่น้อยบัดความดันหลุด เมื่อยวินวิน มันเป็นแบบเมื่อยวินวินความดันหลุดนี่ คือขึ้นเลย หลุดกับขึ้นก็คือกันแหละนะอาการมันพี่น้องเลย เลยบ่คิดอยากกินข้าวกินน้ำนั่นนี่สิกินของว่างๆเลยพี่น้อง กินของว่างๆแค่นี้แหละ
พ่อจักอย่างมาใส่เลย
เพื่อนอ้นใหญ่อยู่ที่
บ่มีไปเมื่อกี้เนี่ยก็เห็น ตาเถานอนอยู่
ฮะ
มันรับมันตื่นมามันมีคน
สะอ้นให้ยังจ้ะ
บ่เห็นคนเห็นแต่ตาเมฆนอนหายอยู่เขาก็เลยเอานมหายแล้วก็รับต่อ
โอ้ฮะ อะไรบอก
ทางหลังบ้านนะอยู่คนเดียว
เอออ้นเราไปน่ะเด็ก
ไปใส่
ไปเอา ตุ๊กตาอยู่นำชาวมุนเห็นคลิปเรา
เออ น้องเลยจ้ะอยู่ไทยถูกบ่
อยู่ไทยน้องอยู่กับพ่อมันติ
เออจะพอเราจะบ่มีคนนอนนอนอยู่
อ่ะ อ่ะ
ไปเบิ่งน้อง
บอกมึงลงน้องนะ
ว่าน้องเนาะเข้าไปพอดีได้ยินเสียงน้องหาย
บอกหน้าย้อนเฮ้ย
อ๋อคือมีคนหายไม่เห็นคนเลยเด้
น้ำปลาไม่นะ มันจางๆอยู่น้ำปลาไม่ท้อง มันจางเวลาห้องห้องสตาร์ท บ่กินบ่ บ่อยากเลย
หาทางเงินน้องอีพอก่อน
เงินหลายบ่ลูกเงินนะ
สามสิบพัน
อ่าต้องเป็นเห็นเงินเฮีย มันคือว่าพ่อมันสิเก็บได้
บออยู่โหลดคุณ พ่ออะไรเอามันคือที่นี่อ่ะ ถือขึ้นมา
โมเมนต์ ฮะ
ถือขึ้นมาในเฮาโป้งแม่นในเบาะรถนั่นแหละ
อืมพ่อและเอากันสั่นกัน โอ้ลูกกับพ่อเนาะ อืมยากกันอยู่เนาะ เออมานั่นเก็บเก็บรถท้องเลย อากาศมันห่มแล้วเนี่ยมันที่สองโมงสามโมงสี่โมงแล้วพอแล้วพักผ่อนบางไดนี่นอนบางไดนี่ท้องก็ได้ เฮ็ดเวียกแล้ว เฮ็ดเวียกแล้วกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วก็นอนพักผ่อนบ่ได้มีเวียกหยังสิไปทุกข์มากมายเลยพี่น้องเนาะนางทองอยู่ห่มกับแห้ง ฮักขลุกบางไดนี่เครื่องก็ยังเป็นกองอยู่เครื่องบ่ซัก อืม โคตรเผ็ด พริกพะวัน คือพี่เลือกพริกเรา หมู่ผัดความดันขึ้น แม่น้อยผัดความดันหลุด มันหลุดอยู่น้อยเดียวหนึ่งดอก บ่ได้หลายดอกเฮาเฮาพักผ่อนบ่เพียงพอเนาะมันก็เลยหลุดพี่น้องเอ้ย พักผ่อนหน่อยแล้วก็เฮากินเหล้ากินเบียร์แน่ เว้าความซื่อซะเนาะ อืม ไผก็บ่อยากนำเนาะเนี่ย
เดี๋ยวไป
พ่อจะเอาเงินเฮาบ่ เอามา
อ่าอืม อืมอืม
เอาเลยค่ะเอาเงินอยู่ เจ้า น้องจกมาเลยเอาเป็นผู้เลยขอคืน
เพิ่นห่วนอยู่
ไม่ไหว
เขาดึกว่าเงินเขาหี
อืมห่วนอยู่หน้าบูดอยู่
มาเบิร์ดสามสิบคะแนน
แม่นบ่กันจ้ะ
แมน
เฮ้ยบ่แม่น อย่าไป
เงินเขา
มา
เงินเท้าดิฮันโอ้
เงินจะสามสิบ
บ่ได้แม่นเงินเท้าสามสิบหาจีไปเอาเครื่อง
โอ้ย
อืม
ก็มันจังห่วนอยู่เนาะ
เอาเกิดเงิน
จ้างพี่ช่างมาบ่ลูกบ่สามสิบห้าพันกีบอยู่
สั่ง
ต้องมีคนอยากนำได้เนี่ย
เนี่ยก่อน ให้พ่อบอกแม่ขอ
มันอยู่กับแพงแม่งอ่ะ กินผู้เดียวก็แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย ข้าวก็บ่อยากน้ำก็บ่อยากโอ้ยเป็นโรคอีสังเด้บัดนี้เนาะ เมื่อยน้ำเจ้าของเด้พี่น้อง คือเป็นจังซี่บ่ เบื่ออาหารบ่เนาะ สงสัยเป็นโรคเบื่ออาหารพี่น้อง ข้อยว่าข้อยเป็นโรคเบื่ออาหารแท้ๆเลย ผมกินก็ว่าซี้นปลาก็บ่บ่ได้อึดบ่ได้อยากดอกพี่น้องเอ้ย อยากชิ้นกินชิ้นอยากปลาก็ได้กินปลาหากมันมันเป็นอะไรในปากมันแบบเป็นแบบเป็นจืดๆบ่แซ่บเป็นหยังกับบ่นัวบ่แซ่บหั้นนะ บ่แซ่บในปากในคอนี่ โพดโพแล้วว่ะ อืม ซื่อๆอยู่นี่ก็ ของเขากับมันแซ่บอยู่ได้พี่น้องบ่มันบ่แซ่บอืม อืม ข้างก้อยหาซื่อๆอยู่ โอ้ตายโลดตายโลดเป็นอันนี้สิตายแล้วบ่เนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ใครสิตายบ่เนาะนี่เนาะ เอ้า บ่ปากกระจางจางปากจางคอหมดมันอยู่ซื่อๆใกล้แล้วบ่นี่เนาะ คือภาษามาเท่า <laughs> ถาคือบ่หวันว่าดอก ตัวจากหัว เมื่อคืนนี่ก็ไล่สดกับเจ๊ขาวเลิกเติบได้พี่น้อง หนึ่งโมง พอดีสองสองโมงกลางคืน ตีสองคนไทยกับ เลิกเติบแล้วจะเมื่อยแบบนี้เนาะ อืม นางทองมาแล้ว เทขยะอยู่ใช้ท้องเอ้ย ดูดแล้วก็น้ำ
น้ำเจ้าดิค่ะไม่ใช่เลยดิ
บ่กินบ่เด็กๆ หึ บ่อยาก เด็กๆก็บ่อยากนำ
อิ่มเบิดแล้วไปกับฮ้อนอยาก
อากาศมันร้อนบ่อยากกินข้าวกินน้ำผู้ใดก็ ปกติเขาดอก ล้างมือมาไหมท้องแล้วหรือเปล่า กินบ่เนี่ยท้อง กินอยู่บ่ จะกินอยู่บ่ ล้างมือมา เอาขี้เหนียวไปจิ้มก่อนเด้อ อืม หุบไปโลด แต่มันกระดุกกระเจ็กหำหกอืมขี้เหนียวคือเหี้ยมันจะจีนฮะกวดเอาเด้อ กินทีหลังกินทีหลังที่แบ่งไว้ให้ ถ้าอยากจะเข้ามากิน กินทีหลังก็สิแบ่งไว้ให้เนาะพี่น้อง ไปลงบ่แซ่บซื่อๆอยู่ซื่ออะไรท้องเอ้ยในปากนั่น มันบ่นัวหยังเลยอยู่ ย่านบ่อิ่มเขาก็เลยเอาอันนี้มา เฮาเบิ่งนางทองเนาะบัดเฮาคิดไปคิดมาเฮาก็ เห็นเราเฮ็ดเวียกงมๆเช้าๆเฮาเบิ่งเฮาผัดอีต้นพี่น้องเอ้ย ทิ่มบ่ได้ปะบ่ได้ว่าซี่ซะ เห็นเรางมๆเช้าๆพอเราเฮ็ดให้หายก็อยากหายอยากหายอยากข่อยก็อยากตีได้ข่อยนิสัยข่อยได้พี่น้อง <laughs> จังซี่ซะแล้วลีได้ข่อยนะข่อยเป็นคนแบบฮ้อนฮ้อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ คราวเดียวดอกเย็นแล้วก็ ลืมแล้วความหายนะ ลืมปุ๊บปั๊บรถข่อยนั่น บัดเลี้ยวเบิ่งเราเฮานั่งอยู่เนาะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็งุมเฮ็ดเวียกเฮาเบิ่งหั้นนะเฮาคิดอีต้นสงสารกำพร้ากำพร้อยพี่น้องบ่มีอันพ่อแม่ก็ทุกข์ยากปากหมองพ่อก็คือพี่บ้าเฮาน่ะคิดค่อยนำเฮาเลยเป็นห่วงและอีต้นและเฮาน่ะบอกละเฮาน่ะสอนเฮาบอกเฮาสอนเฮาอยากเฮาอยากให้เล่านั่น พังความเฮาฮู้จักความฮู้จักถ้อยห้อยความบ่ให้ขี้ตั๋วขี้ต้มนะ บ่ให้เป็นต่อหน้าเฮาเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งลับหลังเฮาเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งเลยเฮาอยากหาย เฮานั่นหวังดีนี่นะเฮาซอยเหลือนี่นะเนาะเฮาหวังดีแห้งนี่พัดเพิ่นพัดจะเฮ็ดอีกแบบหนึ่งเลยเฮาอยากขึ้นเฮาจะ จักบูนะสิว่าข่อยก็หึนน่ะขึ้นแล้วก็อยากซ่อมบ่ได้ข่อยนะ <laughs> เฮาก็บ่ได้เคยเฮ็ดนะจักเทื่อดอกพี่น้องอย่างให้แห้งสุดๆก็ไม่แส่ผ้าสามบาท มึงเทื่อก็มันอยากให้แห้งเนาะ เราเฮ็ดซื่อๆอยู่ได้เราก็อึ้งได้เราก็อึ้งพอแล้วเราก็อึ้ง บอกยากคันเว้าดีนี่แฮงกระเต็กพี่น้องเอ้ยแฮงลืมว่าตัวเองมาจากไสคันเว้าดีนำฮะเฮาเว้าลูกเอ้ยนางเอ้ยหล่าเอ้ยนี่ลืมแล้วว่าตัวเองมาจากไส เออ ข่อยเป็นคนอยากให้แล้วข่อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยากให้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เฮ็ดมันหึนแล้วหึนเดี๋ยวนี้แล้วข่อยนะคันเย็นไปปุ๊บปั๊บแล้วก็ลืมแล้วอ่ะกินกินกินเลยมีหยังกัน ข่อยเป็นคนจังซี่พี่น้องเอ้ย เฮาโหลดเลี้ยวเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะก็คิดอีต้นเบิ่งแล้วเฮาก็คิดไปนำนะเฮาเบิ่งแล้วก็คิดไปนำเออเนาะ อันหยังถามว่าเฮาถิ่มเฮาปะเล่านี่ก็โอ้ยคือสิบ่มีทางไปทางอื่นเนาะแล้วก็ ย่านชีวิตเรานั่นเป็นอันตรายไปอยู่นำคนอื่นกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าซี่ซะข่อยนะคิดไปคิดมาแล้วสิเว้าสู่พี่น้องฟังแม่น้อยนั่นนั่นนั่นได้พี่น้องเอ้ยบัดเบิ่งแล้วเฮ็ดเวียกไปอีต้นสงสารข่อยเด้อข่อยเป็นคนแนวนี้ เป็นคนแบบว่าเมตตาคนให้อยู่เว้าให้จกๆอยู่หัก ในใจลึกๆนี่ไปดอกกะอีต้นเจ้าคือเก่ากับแพงเจ้าคือเก่าหั่นล่ะ แนวนี้ข่อยนั่นคือข่อยก็นั่งท้องเลยในคันว่าที่นั่นก็ข่อย สงสารเราเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไปไล่งัวไหนมันเร็วๆเร็วๆงัวเข่าเฮือนพี่น้อง นั่นนั่นได้พี่น้องเลยข่อยนะ สิว่าต่อสุพรรณบัดนี้เนาะ แน่นั่นละข่อยนะเป็นคนให้แล้วก็ปลุกปรับโลดให้แล้วก็ดีไว้อีต้นหัวใจลึกๆนะแพงแพงซ้ำลูกซ้ำหลานนั่นแหล้วพี่น้องแต่ว่าเวลาเราเฮ็ดเราปฏิบัติอยู่นำเฮาในแบบว่าสิว่าหน้ามือเป็นหลังมือแล้วเฮาก็คิดว่าคือบ่คิดเห็นความดีข่อยอีต้นสงสารเนาะเจ้าก็คิดแต่กว่าว่าข่อยหักแพงอันหักแพงเลี้ยงดูปูเสือเจ้าหาซ้ำใดอยู่ในความหมายของข่อยข่อยจะให้เราเข้าใจลึกๆซึ้งถึงข้อนี้นะพี่น้อง แม่นบ่พี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็พอเลยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ นางนัดนางทองจ้ะพี่น้องเอา ลาไปก็เด้อคลิปนี้พี่น้องพ้อกันคลิปใหม่นะจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง